สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กูดิโอลาเชื่อว่าแมนซิตี้ยังไม่หมดหวังที่จะพลิกสถานการณ์เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกแม้เคยบอกมีโอกาสแค่ 1%หลังพ่ายเรอัลมาดริดแค่ 2-3 ในเกมเพลย์ออฟนัดแรก แต่กำชับลูกทีมนัด 2 ต้องกล้าเล่นในแบบของตัวเอง เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยืนยันว่าตนพูดโกหกที่เคยบอกว่าเรือใบสีฟ้ามีโอกาสเพียงแค่ 1%ในการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนลงเตะเกมเพลย์ออฟนัด 2 กับเรอัลมาดริดที่สนามซานติอาโกเบร์นาเบววันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ หลังจากเกมแรกที่แพ้เรอัลมาดริดคาบ้าน 2-3 เมื่อกลางสัปดาห์ก่อนทำเอากัวเดียล่าถึงกับเอ่ยปากยอมรับว่าแมนซิตี้แทบหมดลุ้นที่จะพลิกสถานการณ์ในเลก 2 โดยระบุว่ามีโอกาสแค่ 1%เท่านั้นในการผ่านเข้าไปลุยรอบน็อกเอาท์ก่อนหน้านี้คาร์โล อันเชลอตติเฮดโค้ชของเรอัลมาดริดได้พูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่เชื่อที่กัวเดียล่าคิดแบบนั้น เพราะความจริงราชันชุดขาวได้เปรียบแค่เล็กน้อยเท่านั้น และล่าสุดนายใหญ่แมนซิตี้ถูกนักข่าวถามย้อนถึงเรื่องนี้เช่นกัน โดยทางเป๊ป กัวเดียล่าได้ตอบถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า ครั้งนี้ผมโกหกคุณ จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีโอกาสแค่ 1%หรือเปล่า เพราะโอกาสชนะมาดริดที่นี่มันมีไม่มาก แต่เราจำเป็นต้องเล่นด้วยความกล้าหาญต้องเล่นให้เป็นตัวของตัวเอง และต้องเล่นเพื่อชัยชนะ เป๊ป กูเดียล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวชื่นชมอับดูลกอดีคูชานอฟเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนใหม่ว่าสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว และมีศักยภาพตามที่ทุกคนคาดหวัง ปราการหลังทีมชาติอุซเบกิสถานวัย 20 ปีเพิ่งย้ายมาจากลองด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรในช่วงตลาดหน้าหนาว ซึ่งถึงแม้เจ้าตัวเปิดตัวพร้อมกับความผิดพลาดในเกมนัดที่แมนซิตี้เปิดบ้านอัดเชลซี 3-1 เมื่อปลายเดือนก่อน แต่หลังจากนั้นก็ทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะเกมลีกนัดล่าสุดที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 4-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยทางเป๊ป กูดิโอลาได้กล่าวเปิดใจถึงอับดูลโกดีคูชานอฟเอาไว้ว่า มันดีมากๆสำหรับเขาและก็ดีต่อเราทุกคนสำหรับศักยภาพของเขาที่เราคาดหวังเอาไว้ เขาเล่นกับบอลนิ่งๆมากและก็เร็วโคตรเขาเร็วจริงๆ ส่วนเรื่องการตัดสินใจนั้นเขาจำเป็นต้องพัฒนา แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอายุ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาปรับตัวได้เร็วมาก เป็นคนขี้อายพูดน้อย แต่ผมคิดว่าเขาจะช่วยเราได้อย่างมหาศาลเลย เป๊ป กูดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา พรีวิวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้ โดยจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 19 กุมภาพันธ์เวลาตี 3 ณ สนามซานติอาโกเบร์นาบิว นี่นับเป็นคู่เอกประจำรอบเพลย์ออฟเมื่อเรอัลมาดริดแชมป์เก่าพ่วงดีกรีเจ้ายุโรป 15 สมัยกุมความได้เปรียบนัดแรกบุกชนะแมนซิตี้ทำให้นัดนี้ขอแค่เสมอเพียงพอได้ไปต่อเรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดของคาร์โล อันเชลอตติได้ข่าวดีในแนวรับเมื่ออันโตนิโอ รูดิเกอร์กับดาวิด อลาบาต่างหายเจ็บกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบ คาดว่ารายแรกจะคัมแบ็กกลับมาเป็นตัวจริงช่วยเจ้าหนูราอู อาเซนซิโอ พางขยับเอาโอเรเลียงชูอาเมนีกลับไปเล่นมิดฟิลด์คู่เอดูอาโดกามาวินกาเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศส ส่วนตัวเจ็บขาดแค่ลูคัสบาสเกตตลอดจนเอแดเมลิเตาและดานี่คาบาฮาวที่ปิดเทอมไปก่อนแล้ว ส่วนทางด้านจูดเบลลิงแฮมที่เพิ่งโดนใบแดงในข้อหาด่ากรรมการในเกมลีกที่เสมอกับโอซาซูนาแต่โทษแบนไม่เกี่ยวกันพร้อมลุยแดนบนประสานงานกับโรดริโกวินิซิอุสจูเนียร์ดูโอคู่บราซิเลียนและคิลิยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงเลือดน้ำหอม มากันต่อที่ความพร้อมฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้แมนซิตี้ของกัวเดียล่าได้ข่าวดี 2 เด้งในแนวรับ เมื่อรูเบน ดีอาร์ตกับนาธานอาเก้ซึ่งถูกพักเอาไว้ในเกมถล่มนิวคาสเซิลต่างมีโอกาสคัมแบ็กทั้งคู่ เช่นเดียวกับแจ็คกิลลิตซึ่งเจ็บโคนขาหนีบทำให้วืดลงเล่นเลกแรก แต่สำหรับมานูเอล อาคันจี ออสการ์บ๊อบและโรดี้เอร์นันเดสยังวืดต่อไป ในแนวรุกมีโอมามามูสมาชิกใหม่ที่กดแฮตทริกเมื่อวันเสาร์พร้อมลุยต่อ เช่นเดียวกับนิโก้กอนซาเลสมิดฟิลด์ที่ย้ายมาในตลาดหน้าหนาวเช่นกัน ส่วนทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ถูกเปลี่ยนออกเมื่อวันเสาร์แค่ป้องกันไว้ก่อนเชื่อว่าพร้อมไล่ล่าประตูหลักครึ่งร้อยบนเวที UCL มากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้งานตีโบกูตัว แนวรับใช้งานเฟเดริโก บาเวเด ราอูล เซนซิโอ อันโตนิโอ โรดริเกอร์ และฟักลองเมนดี้ มิดฟิลด์ตรงกลางใช้งานเอดูอาโด กามาวินกาจับคู่กับโอเรเลียง ชูอาเมนีสามประสานในแนวรุกใช้งานโรดริโก จูดเบลลิงแฮม และวินิซิอุสจูเนียร์ส่วนหน้าตัวเป้าในเกมนี้ใช้งานคิลิยัน เอ็มบัปเป้มากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ตัวจริงฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ที่จะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้ใช้งานแอเดอร์สัน แนวรับใช้งานมาเตอุส นูเนส รูเบน ดิอาร์ต นาธานาเก้ และยอชโก กัวดิโอ มิดฟิลด์ตัวรับในเกมนี้ใช้งานนิโก้ กอนซาเลส แดนกลางใช้งานเควิน เดบรอยจับคู่กับแบร์นาโด ซิวา ขนาบข้างไปด้วยซาวินโยและโอมามามูส โดยส่วนหน้าตัวเป้าในเกมนี้ใช้งานเออร์ลิง เบลาฮาลันมากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม เลกแรกเรือใบสีฟ้าพลาดท่าแบบน่าเจ็บใจเสียไป 2 ประตูไม่น่าโดนในช่วงท้ายเกม แสดงให้เห็นว่าคุณภาพพอฟัดฟอเหวี่ยงสู้กันได้ แม้ราชันชุดขาวกุมความได้เปรียบก็ใช่ว่าจะเหนือกว่า มองว่าเกมนี้น่าเสมอเปิดกว้าง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้พร้อมขายฟิลโฟเดนแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตในช่วงซัมเมอร์ โดยทางเป๊ป กูดิโอล่าพร้อมทำตามความต้องการของสโมสร ฟุตบอล 365 รายงานเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ว่าแมนซิตี้เตรียมลอยแพนักเตะสูงวัยล็อตใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นอิลคาย กูโดกัน เควิน เดบรอยและแบร์นาโด ซิวา แถมมีเซอร์ไพรส์ด้วยเนื่องจากฟิลโฟเดนก็อยู่ในลิสต์รายชื่อเช่นกัน เท่าที่ผ่านมากูดิโอล่าเอ่ยชื่นชมความสามารถของดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีมาโดยตลอด แต่ซีซั่นนี้ฟิลโฟเดนมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปอย่างชัดเจน และทำให้เรือใบสีฟ้าหวังขายเขาอีกราย โดยกุนซือชาวสเปนิชไม่คิดขัดข้อง สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมอีกว่า 2 ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกสนใจเซ็นสัญญากับเด็กปั้นของทีมเอติฮัดสเตเดียมแต่น่าจะต้องยื่นข้อเสนออย่างงาม โดยทางสื่อดังอย่างฟุตบอล 365 รายงานเอาไว้ว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่อยู่ในลิสต์รายชื่อคือฟิลโฟเดนแม้เขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนซิตี้แต่แหล่งข่าวของสโมสรการันตีว่าเขาอาจไม่ได้อยู่ในทีมอย่างยาวนานกัวดิโอลาเชื่อมั่นในตัวเขาแต่หากมีข้อเสนออย่างงามมาถึงแมนซิตี้พวกเขาจะพิจารณาขายเขาอย่างจริงๆจังๆเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอนาคตของโฟเดนจะเป็นมหากาพย์ในตลาดกัวดิโอลามั่นใจในตัวเขาแต่ซิตี้รู้ว่าข้อเสนอเกินกว่า 150 ล้านยูโรสามารถเปลี่ยนใจพวกเขาได้สื่ออย่างฟุตบอล 365 รายงาน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ